สำบายดีพี่น้อง
มาแม่
มันเล่าได้อยู่บ่
ฮะ
นั่นนี่บ่มันได้อยู่บ่
ได้แล้วโลหนึ่งแต่ว่าแต่ว่า
กิโล กิโล
กล้องซะ
โอ้ยหันเดียวโลหนึ่ง
นี่พี่ท่านนี่พี่น้องอันนี้อีพอแหลม
แต่ว่าเครื่องในบ่มีเราจะมาเอาเครื่องในใส่กัน
ยำขาดบ่ล่ะพ่อ
จะมาลิเลียอยู่
เอิกบักพร้าว
ฮะ
เตะใส่โกเลย
ยายมันค่าข้อเด้อลิเลียก็ได้ บอกแตะกันเตะ เตะเข้าโกบัดนี้
ฮะ
ก็เตะปิ๊บ
เตะปิบ
ได้กินสมอยากเด้อบัดนี้นั่งกินผู้เดียวมันบ่แซ่บเด้
ต้องกินกับ
มาแม่เฒ่า
หือ
ต้องกินกับหมูเนาะ
อืม
แม่นแม่นอีหลีพ่อต้องกินกับหมู่หลายๆจั่งสิแซ่บ
แม่น อืม
มามามา
ได้แล้ว
มาแม่พระเอกฮอดดี้
มาเด้อจ้
มาเด้อ
ฮะ
ามามามาแม่ละ
ตัวเอ สวัสดีครับมา
มาแมวพี่เอ๋
เพิ่นบ่กินแม่ที่
กินว่าเป็นขอลอง
ไป
แกไม่กินเนื้อ
เจ้
แม่โดมก็ไม่กิน
ก็ดีแท้
กินแต่หมู่ฉันนี่ล่ะ
อืม
ของแซ่บไว้ไว้
สมัยตะกี้สั่ง
ปลาทั่วแบบใดพ่อ
สมัยตะกี้มีแต่กล้วยเด้
แซ่บบ่ ว่ายี่ดูว่าเอาเท้าจัดเท้า
อืม
เจออะใส่อีพ่อลุงมาเมียมาเมียมาเมีย
โอ้ยอยากเฮ็ด
นั่นล่ะ มาไหมครับ
มาแม่
เฮ็ดสเต็ก
มานั่งข้างนี่ดู
เป็น
มาให้พ่อลุง
เบิ้งเบิ้งคลิป
ไรแน่เขา
ยายดูกกินบ่
แม่งวัน
อยากโจ้ใช้กันจักมือได้ปะ
คือวางแสงสีเด้อฉันซิมจะคำหน่อยโอ้ยฉันซิมนะ
โอ้ ใช่บ่มีแล้ว
บ่หาเปียกหรอก
ฮะ
อืม
อยากเป็กขึ้นแล้ว อืม
พ่อบ้างไปแม่นุ่ยหน้าตับนะ
เอิ้นเลามากิน
ได้ล่ะ
เอิ้นมากกับบ่มา
พี่มันจั่งแซ่บกินนำกันหลายๆคนจั่งแซ่บ
เอา
น้ำกินเผ็ดบ่ได้แม่
ใสๆจะขวดหน่อย
เออ
บ่เผ็ดดอก
บ่มีเลย
เราก็ไปเราไปส่งแก้วเอาตัว
ฮะ
เอาเอาซอสมาจากบ้านเนี่ย
เอาซ้อนนี่พ่อเลาซดแหน่เฒ่านี่พ่อ
นี่เด็ก
สดเอาติ
ซดเลยพ่อ
ว่าจะเอาไปให้แม่นั่น
ให้ไปเลาซิมบ่พ่อ
แม่เราชิม
โอ้
หน่อยด้วยลูกหน่อยใส่
อืม
พ่อก็บ่ต้องเอาแก้วหลายเอาแก้วน้อยน้อยเอาแก้วใส่น้อยน้อย
เข้าเนาะ
ซิมใส่กัน
เราไปกินบักพริก
ใส่อ่อนจังซี่ใส่อ่อนจังซี่อูเพียเนาะ
อย่าไปจุน้ำปลาติ
แม่นจ้ะ
จ้า
เนี่ย
แซ่บ
แม่น
ลวกแฮ่งแซ่บ
เจ้
แม่นจ้ะลวกพอกำกาแซ่บมันสิมันมัน
เอาพวกเจ้าคือบ่ลวก
เอ้า
กิน
บ่ทันมีไฟนะ
ท่านมีไฟ
ฮะ
ไปยยุดไปใส่
ไปจุดกำลังกันเฮ็ดหยังบุพ่อ
น้ำมันบ่
อืมนั่นล่ะไปเลยพ่อ
อันนี้พ่อแหลมเด้อพี่น้อง
อืมตอนนี้ก็แซ่บไปบ่ข้าว
มันขายไหม
อืม
เอาเท่เลยบัด
ใส่แซ่บแซ่บบ่ข้าว
อิหยังกว่า
มาแม่น้องเบส
ใส่แซ่บบ่ข้าว
อืม
เอาแม่พ่อ
หอม
ใส่แม่พ่อ
อืมเอาแล้วเอาแล้ว
อืม เอาแล้วติใส่
เอาถึงพักบ่เนี่ย
โอ้ยพ่อข่อยเอาเด้ถ้วยแก้วไม้แล้วจ้ำแหน่เฒ่านะฮะ
นี่ค่ะ
เดมา
อันนี้มาตอน
เราคุบ
เดมา
ใหญ่ค่ะ
สิฆ่าข้อบ่
อืม
บ่บ่คาดดอกว่าแต่
ยำดีๆตัว
ยำยำให้มันอันนั้นแหน่จักหน่อย
เจอเท่อนึงแล้วตกใจเบิด
ว่าย
ยำให้มันอันนั้นแหน่จักหน่อยพ่อจังอื่น
ว่า นั่งกินเนี่ยถาเขาโทษเขาสิไปรับจังไดนั่งวินมอไซค์มาเอง
อื
กินหอมไปยังชิ้นหนูค่ะ
ฮะ
เนี่ยเออเดี๋ยววางจังซื้อไปสู้ได้กินเท่า นี่
อืม
อ่ะ
โอ้ยแล้วมา
ยี่ดู เออ
มามามันอยู่ไกล
นี่
อยู่ในเมืองเนาะ
ไป
หน้าไหมจ้ะ
ได้ดูเตะกับโกขนาดเลยวะ
โอ้
ว้ายเขียวแล้วดีดู
ก็อยู่อันในนั้น
แม่ว่ามัน
แล้วไปหาแตะเกตเตะยาก
ซุ่มหนึ่งหอยอยู่แขวแม่
บ่ได้เตะคือพญแหลมเด้
อืม
เออ อันใดพ่อ
ซุ่มหนึ่งหอยอยู่แขวนะกว่ามันกว่ามันสิไปอัด
อันหนึงหอย อันหนึงหอยยุกอันเขียว อันหนึงโลกข้อบ่พ่อ
นั่นล่ะกว่ามันสิตายน่ะตาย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 ตก
จกจกเลยเห็นบ่พ่อ
ตก ตกใจเลยแม่
อืม
อัน
ไปกินอันไหนมันพลอยๆตัว
แต่อันอันนั้นมันคือมือนั่นนั่นเขาเรียกผู้ใหญ่บ้าน
ฮะ
เออ
ผู้ใหญ่บ้านเฮียนไกลกันนั่นเขาได้บ้านเขาเลย
เออ
เออ
เลี้ยง
ว่าเขาเขาว่างัวน้อย
ก็เลยเอิ้นไปกินบ่พ่อ
เออ
เออ
ใส่ไฟอยุดเฮ็ดหยัง
แล้วตรงน้ำแอร์อยู่
เอา
นั่นแม่ลูกอยู่ทางนั่นแม่อยู่ทางนั่นแม่เจ้
เอาติละลูก
อืม
ยูโรไปจกมาอีกลูกไป
ว่ามันมามาพี่เลยเนี่ย
ไปคือเอาหน่อยเถอะลูก เอาอีก
ผมมายังไงว่าจงจังเดียวเดี๋ยวผมไปหาซื้อตั้งเนื้อเขาไว้
ลืมลืม
ตรงเมียเอารถอยู่เนี่ย
ยูโรไปจกมาอีกลูกไป จกเขามาอีก
วันนี้เขาจะมาคนละคัน
มีหยังเท่าเจ้าเฮ็ดหยังฮะ
คือวันนี้
ฮะ
มื้อนี้โสด
เนี่ย
เจ้าคืออิ่มแล้ว
บัวบ่เป็นไร
อืม
ลืมลืม
ยังไงอยู่ก่อน
แกก็ถามหาท่าน
เอามา
เมียผมยังได้
ได้ล่างพักบ่ล่ะอยู่โล
ล้างแล้ว
วางเลยจ้ะ
จกเขามาอีกกับตัวเฮา
เป็นนั่น
ยูโรไปเอามาเขามาหลาย
บ่เบิ่งหมอลำจักเที่ยก็พาเบิ่งจนติดบัดนี้จังไดมาเป็น FC เพิ่นเงาะวันนี้แหม
ๆเอาเจ้าเฮ็ดแก้วหน่อย
ถามหาแต่เพิ่นเงาะ
แต่ละไม่ยังดูแค่แก้วอีกไปแล้ว
ไปล่ะ
ฮะเมียผมเหรอ
มาของใหม่
จุแก้วแล้วบ่พ่อนั่น
ฮะ
มาของใหม่
มันอีหลีเว้ย
ธรรมดา
ถือปากบ่แก้ว
นั่นน่ะเอาเลยเท่าเฮาจัดไป
ยามเป็นชั่วโมงหมดเลยนี่ค่อยได้คืนนี่
ต้องยำให้มันลงอันตอนน้อยๆจัก
พูดแล้ว
อืม
หน่อยจังอื่นเด้อพ่อเออ
นี่ละตอนสอง
นี่เบ้
ช่วยให้
ยพ่อข่อยน้ำลายแตกน้ำเว้ย
เนื้อก็ค่อย
โอ้ยได้กินของยากยังวะ
เอามาเอาอ่ะ
ถ้าเขียวแล้วดีแต่ฉันกินบ่เป็นพ่อ กินดิบ
อืม
เอามาลงอีกหน่อยบัง
บ่เป็น
ไป
บีนั่นนั่นแม่บี
เอาไปให้นั่นก่อน
จังว่านั่นแหล้ว
บ่คมน่ะ
ย้านเพิ่นย้านเพิ่นกินนำบ่ได้เด้
เอาไปแม่นุ่ยไป
อืมอันไปกินน้ำห้องกับทั้งนี่จ้ะนะ
เออ
อืมห้องทั้งนี่
กินด้วยเจ้าโลกแล้วกินได้หมด
พ่อลุงมาแม่
ยากสุด
กินได้หมดเด้นี่
อีพ่อลุง
ไม่เหีเด้
เหยียบเหยียบตีนแม่พ่อเอก
พ่อลุงมาแม่ มาแม่พี่นางมานั่งข้างนี้ดู
มาแม่
นี่
พี่นางมา
พ่อลุงมาแม่
คุณลุงมาแม่
อืมแล้วก็บ่มา
มาแม่พี่นางนั่งข้างนี้ดู กินหลายๆคนยังเสียบ เอ้าเข้าแม่เฒ่าเอาไปทั้งหมด
มีดกับคมดีดีเพราะปานเคียงเหนียง
เดี๋ยว
ลูกหลานเจ้าอยู่ใกล้ๆแถวเนี่ยเขาอยากกินรสสดน่ะเอาเบอร์ผมไปโทร
อิหยัง แว้ ยอันนี้แต่เจ้า
ให้แล่นมาเอา
เออ
สดแม่เฮาเปิด
อยู่เนี่ย
อืม
อืม
โอ้
ก็นี่เด้อพอลุงเราขายของอยู่นี่ไหมอยู่ตลาดนี่ไหม
เอามามีลูกไว้กิน
เนี่ย
นี่
นี่ไหมสอง
เราเราเราก็
นี่เปิด
คนนี่ไหม
สิรู้จักดีกว่าผมเด้อ
เท้า นี่ตัวเนี้ยเราสิได้กินตัวนี้
นี่โอ้สามตัวหนึ่ง
อืมอันนี้ยังคักบ่น่ะ
มาแม่พี่เบียดมาแม่ลูก
ผมก็ถามหาท่าน
แกงนี่ก่อน
พี่เบนมาแม่
โอ้ย มีสามตัว
มีมีหมอนี่เจ้าเดียวเลยอยู่เนี่ย
มีรถมากิน
เอา
ข้อยตั้งแต่ข้อย
เอาเอิ้นเขาแม่
เอิ้นเขาเนี่ย
กินอยู่เนี่ย
อืม
เอิ้นแม่เฒ่า
เอาเบอร์โทรมันไว้
อีรถแม่เอิ้นบักน้องหมู่นั่น
มันอยู่ข้างเฮียนข้างรถ น้องอยู่ใส่
เฮ็ดก็เห็นนั่งอยู่ทางพู้น
เอาใส่หลายปานใดมันก็บ่ขมเนาะ
เดี๋ยวจังแบ่งไปก็ได้
หวานบ่บัดนี้
อืม
นี่จังแม่นบัดนี้
อืม
หึ
เอาจ้ำนี่ซะก่อนจังไปใส่ห้างคักบัดนี้
ใส่ละบังน้อง
อืม
ใส่บังน้อง
อะไรแมงวัน
หมอเอาเลือดให้เป็นขวดเลยกับเพีย
มาลงมานั่ง
อยู่โลดยามมาทางก่อนอินพี่ให้ให้พ่อน้อง
มามามานั่งพี่ก็ได้แล้วนะ
นี่อืมไม่หยุด
ฮะ
อืมมันต้องกินให้มันเป็นตาแซ่บมันจังแซ่บ
แม่น
ถ้ากินยับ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 
อืม
จะกินโยหน้าโยหลังบ่
อืม
มาแม่น้องมาแม่ละ
มามามานั่งนี่กลางยายติ้งนี่
อืม
ไปล่ะ
นั่งข้างยูโรก็ได้
เอามา ทั้งที่นั่งได้หลายคนอยู่ด้วย
มาเอากล้องออก
เอาอันเอาลังกับอันนั้น
เออ
เอาหม้อยูโรเอาหม้อมาพี่ เอาหม้อกระทะมาให้อีแม่ทางนี้ นี่มานั่งทางยูโรพี่
คุณเอาไว้พุ่นก็ได้จังเอาออก
พี่เดน้ำ
หาผักมาเฮ็ดเจียวฮ้อนกินผักเสือตลาด
เอาอีหลาเมียนา
เอา
อืม
จ้าไปละ
จะไปไหนไปไหนเนี่ย ไปหอ
อยู่ทางไหน
อยู่อันอหย่างบางพระ
ฮะ
ซื้อก็ได้
บ่ได้
บางพระ
โอ้เรียนอยู่มอเกษตรบ่
บ่มีโหระพา
เรียนอยู่เกษตรสัมภาษณ์ติ
บ่มีโหระพา
ฮะ
ได้ไหม
ทางพี่อืม
โอราชมงคล
เอาเท้าจับไป
แต่ละอัน
นี่ไปหยุดมึงอย่าจือ
อ้างบางพระ
อันนี้ก็พลอยดี
อ้างบางพระก็มองเขาหาปลา
พลอยหมดเลยเด้อ
ซอยเลยเถาซอยเลย
เนาะคนบ้านเฮาอยู่นั่นแหม
ต้องจม
คอยหาแต่ถังขยะ
อืม
เอาถุงใดอั่นถุงใดที่อันนั้นเจ้าก็เทินใส่กันตัวถุงใดมันใหญ่น่ะ
แซ่บีพร้อมนี่โอ้
ใส่ขยะ
เอิ้นบ่ลุงเขามาก็บ่เขามา
นี่ก็ซอยเลย
เดี๋ยวค่อยๆกินจะข้างเดี๋ยวจะมาหาอันนี้ออกกัน
ยังยำไม่ได้ใส่แต่ว่ามันนั่ง
เปิดอันนี้ออกดู
เลือกฟังหนึ่งอยู่ใส่บนยิงน้อง
เปิดฟ้ามันออก
มันนั่งแขวบ่ดีไหม
มันติดมัน
มันติดแขว
นี่งานภาษาเพื่อน
ลงสีอยากตะแกรงห้างแล้ว
อืม
วางนี่ก่อน
เออ เออ
อืม
อื้อใส่แล้ว
คำก่อน
บุย
มันพอดีเด้ใส่มันหัวมันขาดสดๆ
ก็มีผักอีละขอผักใบเลื่อยจาก
พักไปเรื่อยให้แมงแม่ท่าผู้ใดบักแตงเฮาอยู่ครัวผู้ใดเขาเจ้าบ่เขาเจ้าให้อยู่เด้อล่ะ
อืม
เออไปแม่เฒ่าไปเอาแม่
ให้
แบบลูกกระจานเห็นไหม
อิหยัง
อืม
บักแตงเพิ่นเอามาให้กินกับลาบไก่นี่ล่ะไป
เอาลูก อืม
เจ้าไปเอา นั่นเอาถุงไปใส่เอา
อืมหอมมากเลย
มาครับ
แม่หลังมา
เลย
อืม
เดี๋ยวพัก
จมมาแล้วเฒ่า <laughs> จมมาหมดจ้ะ ได้แมงวันเนี่ยนี่
แมงวันกินบ่ทันคนดอก
อ๋อมีข้าวคั่วเยอะสองไม่ค่อย
นี่เด้
นี่แช่ดีอยู่นี่
อาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
อันขมบ่ถึง
พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง